หัวข้อข่าวที่น่าสนใจประจำวันนี้ เมืองพัทยายกระดับความปลอดภัยในการให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจัดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมพัฒนากลุ่มอาชีพสู่เมืองท่องเที่ยวที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ อบต.เขาไม้แก้วจัดฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 2 การจัดทำร่างรายงานและมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมและมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมในโครงการนิคมอุตสาหกรรมเฮอร์มิสบริษัทเฮอร์มิสคอร์ปอเรชั่น เทศบาลตำบลบางละมุงจัดกิจกรรมวันต้นไม้แห่งชาติเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนปลูกต้นขี้เหล็ก2ฝั่งทางถนนบางละมุง2ติดตามรายละเอียดของข่าวได้จากทีมข่าว Sophoncabletv
ดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวท้องถิ่นประจำวันกับ Sophoncabletv วันนี้พบกับผมธนวัฒน์ ตานทองนะครับและคุณยุคลธร รื่นพักครับ
ใช่นะครับ2 วันแล้วนะที่เราอยู่ด้วยกันนะครับนะฮะนำข่าวต่างๆนะครับมาให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับถึงความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นครับ
ใช่ ครับ ครับ
เริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับเมืองพัทยาครับยกระดับความปลอดภัยในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะครับด้วยการจัดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมพัฒนากลุ่มอาชีพ สู่เมืองท่องเที่ยวที่ปลอดภัยต่อสุขภาพครับ ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับนายวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการรองนายกเมืองพัทยาเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมพัฒนากลุ่มอาชีพสู่เมืองท่องเที่ยวที่ปลอดภัยต่อสุขภาพพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกหญิงกันรภามุกดาสนิทผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมหัวหน้าฝ่ายสุขาภิบาลและอนามัยสิ่งแวดล้อมสมาชิกสภาเมืองพัทยาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม นายวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการรองนายกเมืองพัทยากล่าวว่าปัจจุบันเมืองพัทยานะครับมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวและพักผ่อนเพิ่มมากขึ้นเมืองพัทยาจึงมีความตระหนักถึงความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวในกรณีที่นักท่องเที่ยวนะครับเกิดภาวะต่างๆที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจและหลอดเลือดโรคหัวใจและความดันโลหิตนะครับที่อาจเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวได้จึงได้มีการจัดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมพัฒนากลุ่มอาชีพสู่เมืองท่องเที่ยวที่ปลอดภัยต่อสุขภาพระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ซึ่งเป็นการอบรมนะครับในการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานและการช่วยคนจมน้ำทะเล โดยการฝึกปฏิบัติจริงนะครับกับทางกลุ่มร่มเตียงชายหาด กลุ่มหมอนวดชายหาด กลุ่มประมงพื้นบ้าน ตามชายหาดต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงกลุ่มผู้ประกอบการฟู้ดทรัคและช่างศักนะครับ ทั้งนี้ครับได้รับความอนุเคราะห์จากทีมวิทยากรนะครับจากกองวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์สำนักปฏิบัติการกรมการสื่อสาร และเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ และชมรมกู้ภัยทางน้ำทางทะเลนะครับนำโดยนาวาตรีดร.ถาพลสมสกุล ร่วมให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมอบรมตลอดทั้งโครงการนะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้เข้ารับการอบรมได้รับความรู้ที่ถูกต้อง และได้รับการฝึกฝนอย่างชำนาญ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้อย่างทันท่วงที และมีการส่งต่อนักท่องเที่ยวนะครับไปยังแพทย์ หรือสถานพยาบาลได้อย่างเหมาะสมรวดเร็ว และถูกวิธีครับ อีกทั้งยังเป็นการยกระดับความปลอดภัยนะครับในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเมืองพัทยาครับ เรียกได้ว่าได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะครับจากสถานประกอบการโดยเฉพาะยิ่งครับกลุ่มอาชีพไม่ว่าจะเป็นร่มเตียง หรือว่าจะเป็นประมงพื้นบ้านนะครับ ร้านสักด้วยนะครับมาร่วมกันในการทำสิ่งดีๆ เพื่อที่จะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเมื่อเจ็บปวดนั่นเองครับ
นะครับมาดูที่การส่งเสริมการท่องเที่ยวข้ามภูมิภาคกันบ้างทางด้านของผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่านะครับบุกตลาดพัทยาชลบุรีขนโปรโมชั่นดีๆมาดึงดูดใจผู้ซื้อในกิจกรรมรถโชว์สมุยทูพัทยา 2024 ครับ นางสาวอุไรมุกประดับทองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยาได้เชิญผู้ประกอบการการท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองพัทยานะครับกล่าวต้อนรับพร้อมกับกล่าวถึงศักยภาพผู้ซื้อในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและพัทยาหลังจากที่พบว่าพัทยานั้นเป็นเป้าหมายหลักของนักท่องเที่ยวหลายประเทศทั่วโลกนะครับที่ต้องการจะเดินทางมาท่องเที่ยวนอกจากนี้ในส่วนของกลุ่มนักท่องเที่ยวภายในประเทศอย่างนักท่องเที่ยวชาวไทยก็เช่นเดียวกันนะครับมีเป้าหมายในการเดินทางมาท่องเที่ยวจึงถือว่าเมืองพัทยาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเช่นเดียวกัน ทางด้านของนางกนกกิติกากฤษวุฒิกรผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุยนะครับก็นำทัพผู้ประกอบการตลาดจากเกาะสมุยเกาะพะงันและเกาะเต่ากว่า 30 หน่วยงานมานำเสนอสินค้าและเส้นทางท่องเที่ยวให้กับกลุ่มบริษัทนิคมอุตสาหกรรมกลุ่มชาวต่างชาติที่อาศัยในจังหวัดชลบุรีรวมไปถึงกลุ่มบริษัทนำเที่ยวในพื้นที่พัทยาที่จะสามารถเสนอขายสินค้าท่องเที่ยวไปยังนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวในพื้นที่พัทยานะครับให้เดินทางมาท่องเที่ยวต่อเนื่องไปยังเกาะสมุยเกาะพะงันและเกาะเต่าซึ่งในวันนี้พบว่ามีหน่วยงานจากจังหวัดชลบุรีหน่วยงานองค์กรภาครัฐภาคเอกชนสมาคมชมรม HR บริษัทเอกชน DMC รวมไปทั้งสิ้น 43 หน่วยงานด้วยกันนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมรถโชว์สมุยทูพัทยาในครั้งนี้ซึ่งทางด้านของททท.ก็คาดการณ์ว่าการจัดงานส่งเสริมการขายท่องเที่ยวรถโชว์สมุยทูพัทยา 2024 ในครั้งนี้เนี่ยครับนอกจากจะเป็นการกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวเชื่อมโยงระหว่างภาคใต้กับภาคตะวันออกในช่วงหน้าฝนหรือว่า Green Season ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงตุลาคม และในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวที่กำลังจะมาถึงก็คือในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์นะครับนอกจากนี้เป็นการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจทางการท่องเที่ยวการอัปเดตสินค้าบริการและพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวในเรื่องต่างๆครับเช่นการทดสอบสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวงานเทศกาลประเพณีอีเวนต์ต่างๆเป็นต้นครับ เที่ยวเมืองไทยมีแต่ของสวยๆนะฮะสถานที่ดีๆบรรยากาศดีๆหลายๆคนอาจจะยังไปมาไม่ทั่ว
ครับ ครับ
ก็เลือกเที่ยวเมืองไทยก่อนไปต่างประเทศกันละกันนะฮะ
ครับผมใช่แล้วครับ มาดูอีกหนึ่งพื้นที่ของอำเภอบางละมุงนะครับก็คืออบต.เขาไม้แก้วครับได้มีการจัดฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่2นะครับในการจัดทำร่างรายงานและมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบ รวมถึงสิ่งแวดล้อมและมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับของโครงการนิคมอุตสาหกรรมเฮอร์มิสของบริษัทเฮอร์มิสโคออเปอเรชั่นครับ ที่อาคารหอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนายจำเนียรกีทีปกูลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาไม้แก้วเป็นประธานเปิดการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่2โดยมีดร.สมชัยไทยสงวนกุลประธานบริหารบริษัทเฮอร์มิสคอร์ปอเรชั่นจำกัดนายสมชายงามกิจเจริญลาภรองประธานกรรมการบริหารนายกฤษดาธรทรัพย์อุไรรัตน์ผู้ชำนาญการสิ่งแวดล้อมบริษัทโฟเทียคอนซัลแทนจำกัดโดยมีผู้เข้าร่วมรับฟังความคิดเห็นนะครับต่อร่างแนวทางจากส่วนที่เกี่ยวข้องได้แก่เจ้าของโครงการประชาชนในเขตพื้นที่ศึกษาตามที่บริษัทเฮอร์มิสโคออเปอเรชั่นจำกัดมีแผนที่จะพัฒนาโครงการนิคมอุตสาหกรรมเฮอร์มิสในพื้นที่ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเนื้อที่ประมาณ 1,231 ไร่ร่วมกับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่ากนอ.ให้เป็นนิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศเพื่อรองรับกลุ่มอุตสาหกรรมที่รัฐบาลส่งเสริมการลงทุนในโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC และที่ผ่านมานะครับโครงการได้จัดทำรับฟังความคิดเห็นต่อร่างข้อเสนอโครงการรายละเอียดโครงการขอบเขตการศึกษาและการประเมินทางเลือกโครงการนะครับหรือการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่1ไปแล้วเมื่อวันอังคารที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 ส่วนในวันนี้ครับเป็นการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่2ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอผลการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมและมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม ของโครงการนะครับเพื่อให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรับทราบรวมทั้งเปิดโอกาสให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็นและเสนอแนะต่อผลการศึกษาและมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมดังกล่าวนะครับเพื่อโครงการจะได้นำไปปรับปรุงรายงานการประเมินผลการกระทบสิ่งแวดล้อมให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นซึ่งการประชุมได้มีการอภิปรายแสดงความคิดเห็นร่วมกันอย่างกว้างขวางเพื่อการปรับปรุงเนื้อหาต่อร่างแนวทางให้มีความถูกต้องเหมาะสมต่อไปครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับธุรกิจก็ดำเนินการได้นะครับอย่างต่อเนื่องและพี่น้องประชาชนในชุมชนนะครับก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับไม่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของเขานะครับ
นะครับทางด้านของเมืองพัทยาร่วมกับสโมสรโรตารี่ E-Club Coffin พัทยาอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับมอบข้าวสารและไข่ไก่ 400 ชุด ให้กับพนักงานลูกจ้างสำนักสิ่งแวดล้อมเมืองพัทยานะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการช่วยเหลือการยังชีพในเบื้องต้นครับ นายประเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยนางสาวณัฐการเหลาทอง นายกสโมสรโรตารี่ E-Club Coffin พัทยาอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยภาค 3340 ดร.ศิวัฒน์บุญเกิด รองปลัดเมืองพัทยา หัวหน้าส่วนราชการและเลขานุการนายกเมืองพัทยานะครับร่วมกันมอบข้าวสารให้กับพนักงานนะครับแล้วก็ลูกจ้างสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมณศูนย์ปฏิบัติการด้านการเก็บขยะมูลฝอยเมืองพัทยาซอยชัยพรวิถี1หรือว่าซอยถั่วงอกตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับการมอบข้าวสาร 5 กิโลกรัม และก็ไข่ไก่ให้กับลูกจ้าง และก็พนักงานสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมืองพัทยาในครั้งนี้ เมืองพัทยาได้ร่วมกับสโมสรโรตารี่ E-Club Coffin พัทยาอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทย ภาค 3340 ส่งมอบข้าวสารและไข่ไก่รวมจำนวน 400 ชุด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่รวมทั้งเป็นการช่วยเหลือการยังชีพในเบื้องต้นสำหรับผู้มีรายได้น้อยด้วยครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่เห็นอกเห็นใจนะฮะคนที่ทำงานทุกๆวัน
ครับ
เพราะว่าพนักงานสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ อืม
ไม่ค่อยได้หยุด
ครับ
ในวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดราชการก็ต้องไปดำเนินการเก็บกวาดทำความสะอาด
อืม ครับ อืม
คนอื่นมาท่องเที่ยวเสร็จแล้วสนุกกลับบ้านไป
ครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่สำนักนี้ยังต้องเก็บกวาดกันต่อยันเช้า
อืม ครับอืม ครับผมครับก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะครับผู้อยู่เบื้องหลังนะความสะอาดสะอ้านแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
นะฮะ ครับ ใช่ ครับ
อีกเรื่องครับเรื่องนี้นะครับกับกิจกรรมวันต้นไม้แห่งชาตินะครับ ทางด้านของเทศบาลตำบลบางละมุงครับก็มีการนำเจ้าหน้าที่รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับลงพื้นที่นะครับในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนนะครับด้วยการปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นต้นขี้เหล็กทั้งสองฝั่งทางนะครับถนนของบางละมุง2นะครับในพื้นที่ของเทศบาลตำบลบางละมุงครับ ที่บริเวณไหล่ทางถนนบางละมุง 2 ทางเข้าวิทยาลัยมหาไทย คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลบางละมุงนำโดยนางสาวณัฐินีเชิดฉาย รองนายกเทศมนตรีตำบลบางละมุง นางสาวทิพย์วิมลหอมกระจร รองนายกเทศมนตรีตำบลบางละมุงนำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลข้าราชการพนักงานจ้าง ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้แห่งชาติ โดยต้นไม้ที่ทางเทศบาลนำมาปลูกในวันนี้นะครับก็ประกอบไปด้วย ต้นขี้เหล็ก 180 ต้น ต้นหางนกยูง 20 ต้น เนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่มีออกดอกสวยงาม มีความทนทานต่อแสงแดด ไม่ต้องดูแลมาก เหมาะกับการนำมาปลูกและสร้างร่มเงา ปรับภูมิทัศน์ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับให้มีความสวยงาม ทั้งนี้ครับในช่วงระยะเวลาเริ่มต้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ ของทางเทศบาลนะครับไปทำการดูแลรดน้ำสักระยะ หากพ้นในช่วงของวิกฤตแล้วก็จะปล่อยให้ต้นขี้เหล็กและต้นหางนกยูงนะครับ เติบโตตามธรรมชาติต่อไป วันต้นไม้แห่งชาติเป็นวันสำคัญของชาตินะครับที่ประชาชนทุกหมู่เหล่าจะได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ไว้เป็นที่ระลึก และช่วยเพิ่มพูนทรัพยากรป่าไม้ อันเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติอีกทางหนึ่งด้วยครับบรรยากาศในวันนี้ก็พบว่าทางคณะเทศบาลตำบลบางละมุงนะครับต่างร่วมกันปลูกต้นไม้กันอย่างสนุกสนานครับ นอกจากต้นขี้เหล็กแล้วนะครับยังมีต้นหางนกยูงอีกด้วยนะครับที่มีการปลูกในครั้งนี้กันครับ
นะครับมากันที่การเตรียมความพร้อมนะครับเตรียมจัดงาน Pride Month นะครับเมืองพัทยาประชุมหารือร่วมกับภาคีเครือข่ายติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาโรคเอดส์นะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมช่วงเดือน Pride Month ด้วยครับ นายวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการรองนายกเมืองพัทยาเป็นประธานการประชุมภาคีเครือข่ายแกนนำด้านสุขภาพและเอดส์เพื่อติดตามการดำเนินการแก้ไขปัญหาโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ของภาคีเครือข่ายแกนนำด้านสุขภาพและเอดส์ณห้องประชุมทัพพระยาศาลาว่าการเมืองพัทยาครับโดยทางด้านของตัวแทนจากมูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการหรือว่าสวิงชี้แจงว่าที่ผ่านมาทางมูลนิธิได้ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลบางละมุงโรงพยาบาลเมืองพัทยาและอสม.ให้บริการออกตรวจเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในปี 2566 จำนวน 7,000 กว่าคนพบว่ามีผู้ติดเชื้อ HIV ประมาณ 200 กว่าคนหรือว่า 6-7% ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเข้าสู่กระบวนการรักษามากกว่า 90% ทางมูลนิธิจึงร่วมกับภาคีเครือข่ายด้วยการให้ความรู้ด้านการดูแลสุขภาพอนามัยโดยนำถุงยางอนามัยและสารหล่อลื่นไปมอบให้เพราะเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับที่จะช่วยให้พนักงานบริการทำงานได้อย่างปลอดภัยนอกจากนี้นะครับในที่ประชุมยังชี้แจงเกี่ยวกับการจัดงานในเดือนมิถุนายนครับซึ่งจะเป็น Pride Month ของกลุ่ม LGBT ที่ทั่วโลกจัดขึ้นพร้อมกันโดยแบ่งกิจกรรมออกเป็น 2 ช่วงนะครับคือในวันที่ 8 มิถุนายนพัทยา Community Pride 2024 ณ บริเวณโค้งดงตาลชายหาดจอมเทียนและงานพัทยา International Pride Festival 2024 ในวันที่ 22 มิถุนายน 2568 นะครับณศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาครับ นะครับก็เรียกว่ามีกิจกรรมกันยาวๆเลยและ Pride Month ในปีนี้เนี่ยก็น่าสนใจเพราะว่าปีที่แล้วมีคนเข้าร่วมเยอะมาก
ครับ ครับผม
สีสันสนุกสนานคึกคักมากนะฮะต้องติดตามกันนะฮะ
ครับครับ ใช่ครับสุขภาพเป็นเรื่องสิ่งสำคัญทีเดียวนะครับต่อทุกๆคนนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสมอครับก็มีการจัดการประชุมอสม.ประจำเดือนนะครับแล้วก็มีการเน้นย้ำด้วยนะครับในเรื่องของการลงพื้นที่ในการปฏิบัติงานนะครับต้องครอบคลุมทุกพื้นที่ที่รับผิดชอบและก็พร้อมกับมีการแบ่งงานตามกลุ่มเป้าหมายด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเน้นสำรวจหญิงตั้งครรภ์และผู้พิการรายใหม่ในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะให้เข้าถึง สิทธิ์ของการบริการของรัฐได้อย่างเต็มที่ครับ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านหนองสมอเจ้าหน้าที่อสม.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสมอร่วมประชุมอสม.ประจำเดือนพฤษภาคมโดยในวันนี้นะครับก็พบว่ามีวาระที่น่าสนใจคือเรื่องของการลงพื้นที่สำรวจหญิงตั้งครรภ์เพื่อเข้ารับการตรวจสอบการเข้ารับวัคซีนการแพทย์อย่างปลอดภัยนะครับเพื่อให้บุตรในครรภ์มีภาวะเสี่ยงที่น้อยที่สุดก็พบว่าที่ผ่านมานะครับมีมารดาที่ไม่ได้มีความพร้อมในการตั้งครรภ์นะครับไม่สนใจในการดูแลลูกในครรภ์ไม่ไปตามหมอนัดจนส่งผลทำให้บุตรที่คลอดออกมานะครับมีภาวะผิดปกติซึ่งภาวะผิดปกติเหล่านั้นเกิดจากการที่ไม่ดูแลตัวเองให้ดีนะครับในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์จึงทำให้บุตรที่คลอดมานะครับมีภาวะผิดปกติและเพื่อลดอัตราการผิดปกติในเด็กทารกแรกเกิดวันนี้จึงได้เร่งสำรวจหญิงตั้งครรภ์รายใหม่ในพื้นที่ นอกจากนี้ครับยังได้มีการเร่งการสำรวจผู้พิการในพื้นที่ด้วยนะครับที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิสวัสดิการใดๆจากภาครัฐให้เร่งทำการตรวจสอบเนื่องจากพบว่ายังมีผู้พิการอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิสวัสดิการต่างๆจากภาครัฐให้ลงพื้นที่สำรวจและก็รีบแจ้งที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองสมอทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับก็จะทำการตรวจสอบสิทธิ์และร่วมในการทำการช่วยเหลือในระยะยาวต่อไปครับแต่ในเรื่องของการลงพื้นที่สำรวจนั้นนะครับต้องขอความร่วมมืออสม.นะครับในการแบ่งเขตในการลงพื้นที่สำรวจอย่าทับซ้อนกันเพื่อที่จะได้เป็นการสแกนพื้นที่ครบ 100% ครับ เรื่องของสุขภาพนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกับทุกๆคนนะครับ
ทางด้านของกลุ่มพัฒนาสตรีเมืองหนองปลือนะครับก็มีการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพกลุ่มพัฒนาสตรีนะครับศิลปะการวางตนของคนทำงานศิลปะการพูดและการจัดพิธีการอย่างมืออาชีพครับ นางณัฐณัฐ บัวเจริญประธานกลุ่มพัฒนาสตรีเมืองหนองปลือนำคณะกรรมการและสมาชิกกลุ่มพัฒนาสตรีเข้าร่วมการอบรมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพกลุ่มพัฒนาสตรีตามโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มพัฒนาสตรีเทศบาลเมืองหนองปลือซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะครับจัดขึ้นเพื่อให้กลุ่มพัฒนาสตรีเทศบาลเมืองหนองปลือมีความเข้มแข็งมากขึ้นโดยกิจกรรมนี้จัดขึ้นณห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองปลือครับ โดยในวันนี้นะครับเป็นการจัดกิจกรรมการอบรมให้ความรู้ในหัวข้อศิลปะการวางตนของคนทำงาน ศิลปะการพูดและการจัดพิธีการอย่างมืออาชีพ ซึ่งการพูดนั้นเป็นพฤติกรรมการสื่อสารที่เกิดจากการถ่ายทอดความรู้ ความคิดความรู้สึก หรือความต้องการของผู้พูด ซึ่งเป็นผู้ที่ส่งสาร แล้วก็มีความหมายไปยังผู้ฟัง ซึ่งเป็นผู้รับสารนะครับ โดยใช้ถ้อยคำน้ำเสียงสีหน้าแววตา และอากัปกิริยาท่าทาง เพื่อให้ผู้ฟังได้รับรู้เข้าใจ และสนองตอบต่อสารที่ผู้พูดได้สื่อมาถึงตน การพูดเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ และมีความสำคัญต่อการติดต่อสื่อสารในทุกสาขาอาชีพ เพราะว่าทุกสาขาอาชีพนะครับต้องอาศัยการพูด เพื่อสื่อความหมายตามที่ตนต้องการไปยังผู้ฟัง โดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อเกิดความเข้าใจและรับรู้ตรงกัน ดังนั้นในวันนี้นะครับจึงพบว่ามีกลุ่มสตรีจำนวนมากเข้าร่วมการอบรมในวันนี้ครับ นะครับก็เป็นกิจกรรมของกลุ่มสตรีนะฮะ
ครับผมมาดูฝากฝั่งของทางโรงเรียนกันหน่อยนะครับ วิทยาลัยบางละมุงอีเทคนะครับก็มีการจัดการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่นะครับในการชี้แจงถึงกฎระเบียบประจำปีการศึกษา 2567 ครับ ที่อาคารโดมวิสุทธาจารย์ วิทยาลัยเทคโนบางละมุงอินเตอร์เทคตำบลบางละมุงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ได้มีกิจกรรมการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่นะครับที่จะเข้าศึกษาในรั้ววิทยาลัยเทคโนบางละมุงอินเตอร์เทคในระดับปวช ปวส ประจำปีการศึกษา 2567 เพื่อชี้แจงกฎระเบียบต่างๆที่นักศึกษาต้องทราบ การปรับตัวให้เข้ากับสถานที่และเพื่อนๆ การแนะนำแนวทางหลักสูตรของการเรียนการสอน การวัดประเมินผลจากฝ่ายวิชาการ รวมถึงด้านของการเงิน และสวัสดิการการกู้ยืมกยศ. โดยมีนายสุชาติวงศ์พิพันธ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนบางละมุงอินเตอร์เทคเป็นประธานในการเปิดงานครับ นายพายุใจกล้ารองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการกล่าวชี้แจงรายละเอียดนะครับแต่ละด้านในสาขาวิชาชีพและมุ่งเน้นด้านของการพัฒนาผลักดันมุ่งหวังให้นักศึกษาจบหลักสูตรทุกคน ซึ่งทางวิทยาลัยมุ่งเน้นในเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอน พัฒนาฝีมือในด้านอาชีพทุกสาขาวิชาชีพเป็นพิเศษ อาทิ สาขาการโรงแรมและท่องเที่ยว สาขาโลจิสติกส์ สาขาคอมพิวเตอร์ สาขาเทคโนดิจิทัล ด้านอิเล็กทรอนิกส์ สาขาการไฟฟ้า สาขาบัญชีการตลาดและสื่อภาษา ประกอบกับจังหวัดชลบุรีนั้นนะครับได้เข้ามาอยู่ในโครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกอีกด้วยครับ ทางวิทยาลัยนะครับจึงเล็งเห็นความสำคัญของนักศึกษา โดยจะเน้นการสอนที่นำไปใช้ได้จริงนะครับ สามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งเน้นการสร้างบุคลิกภาพ การแต่งกายที่เหมาะสมกับกาลเทศะ ซึ่งจะทำให้ ติดตัวของนักศึกษาไปนะครับหลังจากที่จบการศึกษา เพราะจะมีผลกับการที่จะไปสมัครงานกับสถานประกอบการต่างๆนะครับโดยในปีการศึกษานี้ครับมีนักเรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นที่1นะครับและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงรวมถึงคณะครูอาจารย์ผู้ปกครองนักศึกษาใหม่จำนวนกว่า 400 คนเข้าร่วมในการปฐมนิเทศในครั้งนี้ครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับของทางด้านวิทยาลัยบางละมุงอินเตอร์เทคนะครับ
ทางด้านของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านตาลหมันนะครับจัดโครงการคัดกรองป้องกันภัยสุขภาพประชาชนชุมชนเอื้ออาทรชลบุรีเนินพลับหวานครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านตาลหมันนะครับจัดโครงการคัดกรองป้องกันภัยสุขภาพประจำเดือนซึ่งจัดขึ้นณชุมชนเอื้ออาทรชลบุรีเนินพลับหวานนะครับสืบเนื่องมาจากปัจจุบันปัญหาสาธารณสุขที่เป็นปัญหาสำคัญและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมีความสำคัญต่อการป่วยพิการและการตายก่อนวัยอันควรจำนวนมากได้แก่โรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจขาดเลือดและโรคไตวายเรื้อรังโดยเฉพาะโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงซึ่งกำลังเป็นปัญหาสุขภาพที่ประชาชนคนไทยมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากมีพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่เหมาะสมครับอย่างเช่นการบริโภคอาหารที่ไม่มีประโยชน์ขาดการออกกำลังกายโดยประชาชนจำนวนมากนะครับไม่รู้ตัวเองว่ามีความเสี่ยงหรือว่าป่วยเป็นโรคแล้วและไม่ได้รับการตรวจวินิจฉัยและการรักษาที่เหมาะสมจะทราบก็ต่อเมื่อเกิดโรคแทรกซ้อนขึ้นซึ่งอาจเกิดการเสียชีวิตฉับพลันหรือเกิดความพิการที่ไม่อาจแก้ไขได้ซึ่งโรคเหล่านี้นะครับไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเฉพาะผู้ป่วยเท่านั้นแต่ยังส่งผลไปถึงครอบครัวและสังคมซึ่งโรคเหล่านี้เป็นโรคที่สามารถป้องกันและรักษาเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้หากได้รับการตรวจพบและรับการรักษาตั้งแต่แรกเริ่มการส่งเสริมสุขภาพให้ประชาชนมีความรู้สามารถปฏิบัติตนในการดูแลรักษาสุขภาพของตนเองเมื่อเป็นโรคได้อย่างเหมาะสมเพื่อลดอัตราเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนความพิการและการสูญเสียชีวิตก่อนวัยอันควรทางด้านของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านตาลหมันได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับของการคัดกรองสุขภาพเพื่อให้ประชาชนมีความรู้ในการดูแลสุขภาพและการป้องกันโรคต่างๆโดยการตรวจสุขภาพประกอบไปด้วยการคัดกรองเบาหวานความดันโลหิตสูงและก็แนะนำแอปพลิเคชัน Health ID ด้วยครับ อันนี้ครับก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้วครับ
ครับผมขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้เราทั้งหมดของฝ่ายข่าวต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยามีสวนสาธารณะที่สามารถมาวิ่งมาออกกำลังกายมานั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆได้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์พิกัดสวนสาธารณะทั่วทั้งเมืองพัทยาให้ทุกคนได้ทราบกันครับ เริ่มกันที่สวนสาธารณะหาดกระทิงลายอยู่ในซอยสุขุมวิทพัทยา 8 ครับสวนสาธารณะติดชายทะเลทุกคนสามารถมานั่งรับลมชมวิวพระอาทิตย์ตกดินกันได้เลยครับ สวนสาธารณะลานโพอยู่ใกล้กับตลาดลานโพนาเกลือ สวนสาธารณะติดชายทะเลที่มีทั้งเครื่องเล่น เครื่องออกกำลังกาย และยังเป็นที่ทำกิจกรรมของคนในชุมชนนาเกลือด้วยครับ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบนเขาสทร5ใกล้กันก็เป็นสวนสาธารณะท่าเทียบเรือบาลีไฮพัทยาใต้ และสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเขาทับพระยา หรือว่าสวนสุขภาพเขาพระใหญ่ครับ ซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวในโซนพัทยาใต้ ที่มีนักท่องเที่ยวและคนในชุมชนมาออกกำลังกายกันครับ สวนสาธารณะหนองโพรงซอยชัยพฤกษ์4สวนสาธารณะในพื้นที่จอมเทียนที่สามารถพักผ่อนและออกกำลังกายบนพื้นที่กว่า 5 ไร่ สวนสาธารณะศูนย์เยาวชนเมืองพัทยา สวนสาธารณะที่อยู่ในสนามกีฬาศูนย์เยาวชนเมืองพัทยาครับ เป็นอีกสถานที่พักผ่อนและออกกำลังกายของคนในชุมชน และสวนสาธารณะเมืองพัทยาถนนชัยพฤกษ์2สวนสาธารณะขนาดใหญ่กว่า 35 ไร่ อยู่ที่เดียวกับศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก นอกจากจะเป็นพื้นที่ออกกำลังกาย ปั่นจักรยานก็ยังจะมีกิจกรรมใหญ่ๆ มาจัดที่นี่เป็นประจำเลยครับ ใกล้ที่ไหนก็หาเวลาไป Fit and Firm กันนะครับ ที่สวนสาธารณะทั่วทั้งเมืองพัทยา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แจ้งปัญหา ร้องเรียนร้องทุกข์ ได้ที่สายด่วนพัทยา Contact Center 1337 Max ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
และตอนนี้การท่องเที่ยวของเมืองพัทยากำลังเติบโตดีขึ้น
มาช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ
หยิบยื่นมิตรภาพ ยิ้มแย้ม ช่วยเหลือ แบ่งปัน
พร้อมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี เพื่อเมืองท่องเที่ยวที่เข้มแข็งและงดงาม
เพราะ
เพราะ
เพราะที่นี่
ที่นี่
ที่นี่
เมืองพัทยา
พัทยา
พัทยาบ้าน
บ้านของ
บ้านของ
ของเรา
เรา
เรา
Sophoncabletv ขอเป็นแรงผลักดันส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนพัทยา